สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟ้า พามาดูน้องๆนะคะ วันนี้พี่ฟ้าพาน้องๆกลับเข้ามาอยู่ใน CAFE นะคะ หลังจากที่เอาออกไปตากแดด ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ต้องพากลับเข้ามาอยู่ด้านในบ้านนะคะ น้องๆดูแข็งแรงขึ้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ ลักษณะต้นแคนตัสที่แข็งแรงและต้นนี้กำลังเริ่มโตนะคะ เริ่มงอกเห็นเห็นสีไหมคะ นี่ต้นนี้แข็งแรงมากค่ะ พี่ฟ้าก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ เพิ่มความสดใส ทุกอย่างของพี่ฟ้าต้องมีดอกไม้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดแชร์ กดติดตาม ทำวันนี้ ให้ดีที่สุดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ